ครับสวัสดีครับ CoachSmartinter นะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันในหัวข้อของเรื่องการเปลี่ยน ปก วิดีโอของช่อง YouTube นะครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเราไปกันที่ คลิกเข้าไปที่ วาย ที Studio นะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีให้ไปโหลดมาก่อนติดตั้งด้วย Play Store นะครับ พร้อมแล้วคลิกเลยครับ คลิก เอาใหม่เอาใหม่ เริ่มต้นนะเอาใหม่นะ คลิกที่ วาย ที Studio คลิกเข้าไปครั้งแรกจะเจอหน้านี้ เป็นหน้าแรกเนาะ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้เรา คลิกที่สามขีด สามขีดก็จะเป็น วาย ที Studio เป็นหน้าแดชบอร์ด จากนั้นให้เราไปเลือกคำว่าวิดีโอนะครับ แถวที่สาม คลิกหนึ่งครั้ง เราจะเห็นว่าวิดีโอที่เราโหลดไว้ บ้างก็ มีหน้าปกบ้างก็ไม่มีนะครับ ถ้าวิดีโอไหนที่มีหน้าปกก็จะดูสวยงามนะครับ จะดูน่าติดตามนะครับ แต่ถ้าไม่มี ถ้ายังไม่ได้ทำวิดีโอหน้าปก เราจะมองไม่รู้เรื่องถูกไหม เพราะฉะนั้นอย่างเช่นล่าสุดนะครับ ล่าสุดวิดีโอวิธีสร้างวิดีโอในวิดีโอด้วย KineMaster ยังไม่มีหน้าปก เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปทำนะครับ โดยการ คลิก ที่วิดีโอนะครับ เลือกที่วิดีโอที่เราต้องการจะเปลี่ยน หน้าปก ส่วนหน้าปกเราไปทำไว้แล้วครับ เตรียมไว้แล้วนะครับ ต้องเตรียมไว้ก่อน จากนั้นให้เราคลิกที่ดินสอด้านบนเห็นไหม คลิกหนึ่งครั้ง จะเจอหน้านี้นะครับ ถ้าเจอหน้านี้สังเกตดินสอจะเลื่อนมาอยู่ด้านซ้าย ให้เราคลิกด้านซ้ายหนึ่งครั้ง อันนี้สำหรับ เป็นช่องที่ได้รับการยืนยันบัญชีแล้วนะครับ <coughs> ถ้าช่องไหนที่ยังไม่ได้ยืนยันบัญชีก็จะไปทำอีกขั้นตอนหนึ่ง คล้ายๆกัน นะครับ โอเค ตอนนี้เราไปเลย สำหรับช่องที่ยืนยันบัญชีแล้ว เราคลิกคำว่า ภาพขนาดย่อที่กำหนดเองนะครับ เราต้องกำหนดเอง อันนี้เขาเลือกมาให้นะครับ มันไม่สวย เราต้องกำหนดกำหนดเองนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง หลังจากที่เราคลิกหนึ่งครั้ง เขาจะพาเราไปที่ ภาพที่เราเตรียมไว้ไปเลือกเอาเลยครับ หนึ่งภาพภาพแรกนะครับ ที่ทำล่าสุดคลิกหนึ่งครั้ง ภาพที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็จะมา นี่นะ ต้องเป็นตามขนาดที่กำหนดด้วยนะครับ ขนาดน่าจะเป็นสองห้าหกศูนย์คูณด้วย อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูนะ จากนั้น ให้เราเลือก คลิกคำว่าเลือกครับด้านบนขวามือนะครับ ด้านบนขวามือคลิกคำว่าเลือกหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ เสร็จแล้ว ภาพของปกวิดีโอก็จะมาอยู่ด้านหน้าของวิดีโอของเรานะครับ จากนั้นเห็นคำว่าบันทึกไหมครับด้านขวามือด้านบนขวามือด้านบนนะคลิกหนึ่งครั้งครับคลิก มาแล้วนะครับเห็นไหม สวยไหมครับ ก็จะเป็นเขาคล้ายๆเรียกว่ามันก็น่าติดตามนะครับ จากที่เราไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะครับอย่างน้อยเราก็จะได้รู้ที่หน้าปกว่าข้างในคือ วิธีตัดต่อวิดีโอในวิดีโอโดย KineMaster โดยใครครับ CoachSmartinter นะครับ อ่าทีนี้ พอเราทำเสร็จสิ้น ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับ จากนั้นเราลองกลับย้อนไปดูว่ามันขึ้นจริงไหมนะครับ ให้เราถอยกลับไป ถอยไป อ่ะสมมติว่าเราเริ่มกันใหม่ หลังจากที่เราทำเสร็จสิ้นแล้วนะให้เราไปเทสดูว่า หน้าปกที่เราเพิ่งใส่เข้าไปเนี่ยมันอัปเดตหรือยัง โดยการคลิกไปที่ไหนครับ ไปที่ช่อง YouTube ของเราเลยนะครับคลิกหนึ่งครั้ง คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จะไปดูที่ไหนอันนี้มันหน้าแรกใช่ไหม หน้าแรก คลิกที่หน้าแรกเลยครับ แล้วก็คลิกที่คลังวิดีโอนะครับ เห็นไหม คลิกที่คลังวิดีโอนะครับ จากนั้นอันนี้ขึ้นมาละ วิดีโอแรกนะครับ แต่เราจะไม่ไปดูที่นั่นครับหลังจากที่เราคลิกที่คลังวิดีโอให้ไปคลิกคำว่าวิดีโอของคุณ แบบนี้ครับ นี่นะครับวิดีโอของคุณเขาจะเรียงหน้ากันขึ้นมาเลยว่าเห็นไหมภาพเมื่อกี้ภาพแรก ยังไม่มี หน้าปกแต่ตอนนี้มีแล้วนะครับ ก็ทำให้สวยงามยิ่งขึ้น ถ้าเราไปคลิกดูเราก็จะเจอ
สวัสดีครับทุกท่าน
อันนี้เป็น
วันนี้นะครับ
นะครับ
สอนออนไลน์ by CoachSmartinter นะครับก็จะมา
โอเค ปิด
แบ่งปันใน
นะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าได้มาแบ่งปันในหัวข้อง่ายๆก็คือหัวข้อของการ สร้าง ปก วิดีโอ YouTube นะครับ สำหรับท่านใดที่ ยังสร้างไม่เป็นมาดูนี่ง่ายนิดเดียวนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดถูกใจกดติดตามนะครับ กดแชร์ให้กลุ่มเพื่อนๆด้วยก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืม คลิปหน้ามาเจอกันนะครับCoachSmartinterจะได้ มีโอกาสในการแบ่งปันนะครับเคล็ดลับ วิชาออนไลน์นะครับในด้านต่างๆถ้างั้นไปเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ ครับหลังจากรับชมเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดปุ่ม Subscribe ปุ่มกระดิ่งหรือว่าติดตามนั่นเองนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดการรับชมในคลิปครั้งต่อไป ครับผมโอกาสหน้าเจอกัน